สวัสดีครับ รถไถอ้ายทุยครับ จากร้าน Kaset idea วันนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง หลังจากทำสีเสร็จเรียบร้อย ก็จะมารีวิวก่อนส่งลูกค้าครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่อง สิบแปด แรงเด้อพี่น้อง เครื่อง สิบแปด แรง เป็นแบบ อ่า สตาร์ทกุญแจ เป็นสตาร์ทกุญแจหรือมือหมุนก็ได้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เราหมดเราก็สามารถใช้มือหมุนได้ แต่ก็จะเป็นเครื่อง เครื่องใหญ่จักหน่อยครับ เป็นเครื่อง สิบแปด แรง คันนี้ลูกค้าจากสุรินทร์ครับ ลูกค้าจากสุรินทร์ พี่น้องสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้ครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสี่เจ็ดเก้าสี่สี่เจ็ดเก้าหก ครับ เบอร์โทร เบอร์ไลน์ เบอร์เดียวกันครับ ตัวนี้ก็ครบเซต ผานหน้าผานหลัง ผานหลังสาม สามผานครับ โครงผานด้านหลังก็สามารถ สามารถ อ่า สไลด์ซ้อนคันได้นะครับ ตัวนี้เป็นยางหลังขอบ สิบห้า ยางหน้าขอบ สิบสอง ครับ ระบบไฮดรอลิก อ่า ยกหน้า อ่า ยกผานทั้ง ทั้งหน้าและหลังนะครับ